ซ้อขอความเห็นหน่อยค่ะ วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งได้เลสเส้นนี้มาค่ะ ชื่อรุ่นรวยพันล้าน พี่เขาว่าเพื่อนที่ทำงานเนี่ยปล่อยมาในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ใส่ติดตัวมานะคะ ประมาณ สอง ปีและได้เลิกงามยามดีเอามาให้ซ้อเลี่ยมค่ะ ซึ่งเลสหลวงพ่อรวยเนี่ยนะคะ ถูกจัดสร้างที่วัดก็จะเป็นเนื้อเงินเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็เนื้อทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ก็ซ้อจับอยู่ทุกวันนะคะ ก็เลยรู้ว่าเลสแต่ละเส้นจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และ detail ของแต่ละเส้นเนี่ยการลงยาหรือต่างๆ เราจะเห็นความแตกต่างค่ะ แต่หงิดในใจงึดงึดเอ๊ะทำไมน้ำหนักแปลกๆ มันไม่ใช่เนื้อเงินค่ะลูกค้า เช็คจริงคือมันเป็น copper เนื้อทองแดง แล้วลองมาชั่งน้ำหนักกันค่ะ โอ้โห นั่นไง ว่าแล้วโดนตบจริงๆ พี่นี่ทำตัวไม่ถูกเลยนะคะ มาที่หน้าร้าน เฮ้ย ตั้งใจมาเลี่ยมพร้อมจัดเต็มเปลี่ยนสายทองนะคะ หงุดหงิดใจและร้อนรนมาก ถ้าเป็นลูกค้าจะเลือกทำยังไงกับเพื่อนนี้หรือเหตุการณ์นี้คะ คือพี่เขาสับสนมากเพราะว่าตั้งใจเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ตั้งใจมาจัดเต็มและที่สำคัญคือเดินทางมาจากเกาหลีด้วย หมั่นไส้ชีวิตเอาไปเลยค่ะ จัดงานเลี่ยมยกเซ็ตหน้าร้านไปเลยค่ะ เช่าหน้าร้านเปลี่ยนสายทองรอรับได้ภายในหนึ่งชั่วโมง ตัดต่อเปลี่ยนให้เรียบร้อยประชดชีวิตไปเลยค่ะ จัดไปในรุ่นรวยพันล้านสองแทนนะคะ ซึ่งเป็นเลทของแท้จากวัดเป็นเลทลงยา เปลี่ยนสายทองเป็นไซส์สี่บาทนะคะ รอไม่นานค่ะ อันนี้คือมั่นใจได้ว่าเป็นเลทของแท้จากวัด มีกล่องและผ่านการเช็คมีใบเปอร์เซ็นต์ทองให้ และที่สำคัญมีใบรับประกันของทางร้าน และแจ้งน้ำหนักทองให้ค่ะ หลังจากที่ลูกค้าประชดชีวิตด้วยการเช่าหน้าร้านนะคะ ไม่ทงไม่ทำอะไรมันละเช่าไปเลยจ้ะ ไม่ต้องรอด้วยนะคะ ก็จะมีการบอกรายละเอียดนะคะ ของเปอร์เซ็นต์ทองใบรับประกันของทางร้านนะคะ แต่เพื่อไม่ให้ลูกค้าแบบเสียใจจนเกินไปนะคะ ซ้อก็เลยแจกอั่งเปาให้ลูกค้าเพื่อเป็นการปลอบใจค่ะ เอาอั่งเปาไปเล็กๆน้อยๆนะคะ พร้อมของแถมของรางวัลที่ระลึกอีกนะคะ ตัดต่อให้ฟรีอีกจัดทั้งงานเลี่ยมและงานเปลี่ยนสายทอง เรียกได้ว่าครบเซตจบในที่เดียวแบบรอแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ฝากไว้เป็นข้อคิดนิดนึงสำหรับเพื่อนที่สนิทหรือเพื่อนร่วมงานหากไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งซื้อนะคะ เอาให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยซื้อไม่งั้นจะเสียความรู้สึกค่ะ